วอลาเกนะอุโมชโกก็กันนะนี่ไงเป็นอะไรฮะเล ที่ละเกก็เลย น้ำตกหัวช้างอ่ะ เออจากหรือคาราหนึ่งไงเนาะ แล้วแค่แฮปปี้เนาะมาฮาบิบอ เอ๊ะแห่แล้วคลิปคลิปเมืองกว่าดอนเนาะ แต่ก็เลย ไอ้ฮาเลยไปแต่หมูฮาถ้า ก็เจโคฮาเลย ที่นี่ที่อันนั้นที่ยอ ติดต่อรัสเซียฮากุยเซ ฮากุรุกุรุละ ครับตอนนี้นะฮะ ผมจะพาเที่ยวชม น้ำตกหัวช้างนะฮะตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะฮะแล้วก็เดินเที่ยวไปมาหลายรอบแล้วนะฮะ เดี๋ยวพาเดินดูนะฮะเนี่ยเวลาเรามาถึงนะฮะ มันก็จะเป็นลักษณะหาดแบบนี้นะครับ นี่ครับ เสียดายวันนี้ไม่ได้เอาไฟแช็กมานะฮะ ไม่งั้นจะก่อไฟเนาะตอนนี้ สิบเอ็ดโมงนะฮะหนาวมากเลยนะฮะ ดูน้ำตกอยู่ข้างหน้าอะ มา เดินมาเรื่อยๆเนาะ นี่ฮะหาดทรายก็สวยนะฮะ เดี๋ยวจะพาเดินดูโน่นนะฮะที่น้ำตกนะฮะ นี่ โอ้เย็นเฉียบเลยนะฮะ บรรยากาศได้เลยนะฮะ นี่ ว้าว นี่ฮะทำงานเหนื่อยๆนะฮะอยากมีมุมชิลๆพักผ่อนไม่รู้จะไปที่ไหนนะฮะมาเที่ยวปายนะฮะ มาเที่ยวชมน้ำตกหัวช้างนะฮะ เดินทางก็ ไม่ยากนะฮะ ผมเดินมาเรื่อยๆนะฮะ ไม่ได้เอามอไซค์มาเนาะ เดินประมาณชั่วโมงนิดๆไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ เดินแบบเร็วๆนะผมก็ ไปเรื่อยๆนะฮะ ในกว่าดอที่ล็อกเกยเนาะ เลยถ้าปอบเลสตาคือค่าเนาะ หินไม่ค่อยลื่นเท่าช่วงหน้าฝนนะฮะถ้าหน้าฝนจะลื่นหน่อยนะฮะ นี่ผมเอาครัวเก็บไว้นี่นะฮะ ก็เก็บมากอกเมื่อกี้นะฮะ มีเครื่องดื่มนิดหน่อย นี่ เดี๋ยวค่อยพาเดินลงนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนก่อนนะฮะ เนี่ยมันจะมี เชือกนะฮะให้เราจับเนาะ แต่เราไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะฮะ อากาศเย็นมากเลยนะฮะ ตักบุรักลีไร ลีวะนะปลีเนอะขอกาชูดอนเนาะชูดอนแล้วคอเนอร์ นี่เนาะ แล่ถอดเลยเกซี่หน่อย ว้าวที่เราคือกันนะ รักกันละชุบ ไป ละ เดี๋ยวเราชินโลหรือโผล่ทักเข้ามา กว่าดอนเลย นะชินโลหรือโผล่เลยนะ เตอร์ก็ชอบกุศล อ่าเดี๋ยวจะพาเดินดูนะฮะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันนะฮะ ทางขึ้นฮะ จะใช้เชือกก็ได้ไม่ใช้เชือกก็ได้นะฮะแล้วแต่เลยนะฮะ วุบอืม อุ๊บอ่า ว้าว สวยงามมากเลยนะฮะ มีน้ำตกครับ นี่ฮะลักษณะจะคล้ายกับหัวช้างนะฮะเขาก็เลยเรียกว่าน้ำตกหัวช้างนะครับ อืม เดี๋ยวเราจะไปนั่งบนโน้นนะฮะ ไปซ้ายค่อยเล่นน้ำแล้วกันตอนนี้เย็นนะฮะเย็นมาก นี่ฮะทางขึ้น เราจะขึ้นทางนี้ หรือจะขึ้นทางนี้ก็ได้นะแล้วแต่เราเนาะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งบนโน่นนะฮะ เดินขึ้นดูก่อนนะฮะ อ๋อ นี่ฮะมันจะมีเชือกให้ไต่อยู่นะฮะ อืม อืม โอ้ชันอยู่นะฮะ จะเดินขึ้นไปแล้วกัน มือซ้ายก็ถือของกินนะฮะ เนี่ยชันอยู่นะฮะอาจจะต้องใช้เชือกนะฮะ แต่ว่ามือผมไม่ว่างเนาะ ก็จะค่อยๆเดินขึ้นไปแล้วกันนะฮะ ใส่รองเท้าแตะนะฮะท่านที่ ชอบ เดินป่าแบบนี้นะฮะ แนะนำให้ ใช้รองเท้าดีๆหน่อยก็ได้นะฮะ หรือถ้าไม่มีก็ถอดเลยนะฮะ นี่ ดูฮะ โอ้ รอบๆก็จะมี ต้นไผ่นะฮะไผ่ซางนะฮะ หว่ามีนะหว่ามี โอ้ อันนี้ทางลงนี่ชันมากนะฮะ นะฮะ ไม่รู้ลงไปแล้วจะถ่ายได้หรือเปล่านะฮะ แต่ก็ต้องลองนะฮะ ค่อยๆไต่ลงไปแล้วกัน เย็บ อืม นี่ ว้าว นี่ต้นมะเดื่อนะฮะ ช่วงนี้ไม่มีดอกไม่มีผลนะฮะ ว้าว อือหือ เช็คเชือกดูก่อนนะฮะ แน่นหนานะฮะ เราก็ค่อยๆไต่ลงไปแล้วกัน อือ อืม พอดีจับกล้องไปข้างหนึ่ง ถือของอีกข้างหนึ่งลงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ก็ผ่านมาได้นะฮะ ให้ดูนะฮะ เนี่ยทางขึ้น ชันนิดนึง ใส่รองเท้าแตะมานะ อืม นี่เหมือนเขาบวชด้วยนะฮะ เราจะเดินลงไปนะฮะ แล้วก็ข้ามไปฝั่งนี้แล้วกัน โอ้โห น้ำเย็นเชียบ อ่า อ่า เย็นมากนะฮะ ให้ฟังเสียงน้ำไหลแล้วกันฮะอียาดู อืม ว้าว เราจะเดินข้ามเลย วับ โอ้ ลื่นอยู่นะฮะ ใส่รองเท้าแตะนี่เวลาเดินก็ต้องระมัดระวังนะฮะ นี่ นี่ฮะ น้ำจะไหลอยู่สองฝั่งนะฮะ อันนี้ฝั่งซ้ายเนาะ ฝั่งซ้ายนี่ก็ไหลเยอะนะฮะ เนี่ย ลงไปในนี้ แล้วก็ไหลลง อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งขวา นี่ฮะ แยกจากตรงนี้มา ฝั่งขวา อ่า เก็บเข้าเก็บของก่อน นี่ฮะ นี่ฝั่งขวานะฮะ น้ำก็จะไหลมาทางนี้ นี่ฮะ ให้ดู ว่าลึกมากนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะนั่งพักผ่อนแถวๆนี้แหละฮะ ชิวๆสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงนะแล้วค่อยกลับ เสียดายไม่ได้เอาไฟแช็กมานะฮะไม่งั้นนี่ก่อไฟ จะได้อุ่นหน่อยนะฮะ รอดูว่าจะมี คนอื่นมาเที่ยวไหมนะฮะ โอเค ไว้เจอกันทริปหน้าแล้วกันนะฮะ ทริปนี้เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน ให้ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ น้ำตกหัวช้างครับ น้ำใส เย็นมากนะฮะ ว้าว โอ้โหเย็นเจี๊ยบ เดี๋ยวไปเดินฝั่งโน้นนะฮะ มันเดินได้นะฮะ รถไถลง เดี๋ยวเดินให้ดูอีกนิดนึง อ่าฮะ น้ำเย็นเชียบ โอ้โห โอ้โห ว้าว อืมโอ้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  นี่ฮะ เหมือนจะลื่นนะฮะ เรากำลังหาทางว่าเราจะลงทางไหนดีเนาะ อืม จะได้เห็นน้ำตกอีกฝั่งนะ ลงตรงนี้จะขึ้นตรงไหน ตรงนี้ที่นี้อ่า น่าจะเลาะมาทางนี้นะฮะน่าจะขึ้นง่ายกว่าเนาะ ว้าวเย็นมากเลยนะฮะ โอเคครับทุกท่านแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าจะพาเที่ยวที่ไหนนะฮะ อยากเที่ยวที่ไหนนะ request มาได้นะฮะแถวปายนะฮะเดี๋ยวผม พาไปนะฮะเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูนะฮะ ปกติยังไม่ถ่ายยาวๆแบบนี้นะฮะคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกนะฮะ นี่ฮะเยือนน้ำตกหัวช้างนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับมีความสุขมากนะครับ สวัสดีครับ ยูฮู.